วัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อทีน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมดค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการเล่นเก็บไข่เก็บเผือกค่ะ โดยที่เราเก็บก้อนหินมาค่ะ คนละสิบก้อนค่ะ ต่างกันก็ได้ไม่ต่างกันก็ได้ค่ะ แต่พวกเราเอาเป็นต่างกันเฉยๆค่ะ พอให้จำได้ว่าของใครเป็นของใครค่ะ เราจะเริ่มวิธีสาธิต โดยที่
นำก้อนหินมาคนละสิบ แล้วเรียงให้เป็นแนวเดียวกันและควักว่าใครจะได้มากกว่ากันค่ะ
กดเลย
ไปทีละคน เก้าค่ะ ส่วนคนกลางจะได้เท่าไหร่
ไม่รู้เลยค่ะ
ปรากฏว่าไม่ได้
ปรากฏว่าเล่นไม่เก่งเลยค่ะ
ได้แปด
ค่ะ
ทีนี้ให้เราทุกคน
หรือว่า หรือว่าถ้าพวกเราหรือสองคนค่ะ ได้เท่ากันก็ให้
ควักใหม่
ควักใหม่ค่ะ จนกว่าจะได้ไม่เท่ากันค่ะ คนที่ได้เยอะที่สุดจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อนค่ะ แล้วก็เรียงลงมาเลยค่ะ
การเล่นก็คือเก็บเอาไข่ก่อน เก็บไว้อย่าให้
ไข่แตกค่ะ
แล้วก็เล่นเก็บเผือก
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองมันจะเป็นเผือกค่ะ อย่าเอาไปรวมกับไข่นะคะ เราต้องเก็บให้หมดค่ะ โดยการที่ไม่ให้มือหรือให้ก้อนหินโดนหรือว่าไม่อยู่ในมือของเราค่ะ ถ้าเราตายเราก็ต้องวนออกมาค่ะ จนถึงของเราค่ะ
และในขณะเล่น เราก็พยายามอย่าให้โดนหินลูกอื่น หรืออย่าให้ลูกที่เราโยนขึ้นไปตกลงมาค่ะ วิธีการเล่นถ้าสมมติว่าคนที่หนึ่งตาย คนที่สองก็เล่นต่อเลยนะคะ
เราตอนแรกเราจะเก็บไข่ก่อนค่ะ พอสมมุติว่าเราเก็บไปก้อนหนึ่งแล้วค่ะ เราจะเอามันมาเป็นไข่รอบที่สอง มันจะเป็นเผือกค่ะ ถ้าเราเล่นได้เก็บเผือกได้หมดแล้วค่ะ เราจะขวัก
ใหม่
งาช้างค่ะ
ใช่
และวิธีในการเล่นบางคนก็จะมีการตั้งกฎว่าห้ามขยับออกจากที่หรือเดาะงาช้างหรือเดาะเดาะธง อย่างเช่น เราโยนก้อนหินแล้วลอยขึ้นไปแล้วเราเกือบรับได้แต่ว่าโดนปลายแต่ว่ามันรับได้ก็คือเรียกว่าเดาะเสาธงค่ะ
ถ้าเรารวบได้หมดแล้วก็คือหว่านออกมาใหม่ค่ะ แล้วก็เริ่มใหม่อีกทีนึงจนกว่าจะเหลือ ก้อนสุดท้ายค่ะ โดยที่เราจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนที่เล่นเหลือได้ก้อนเดียวแล้วก็ดอกงาช้างค่ะ แล้วเราถึงจะเริ่มเล่นใหม่ค่ะ ขวางงาช้างค่ะ ก่อนนึงว่า
เล่นไปเลยเล่นไปเลย วิธีการเล่นนะคะ ถ้าเราอยากขยาย อยากขยายก็อีกด้านหนึ่งจับก้อนไว้แล้วก็ขยายอย่างนี้ค่ะ
ขยาย
แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดทุกเม็ด ก้อน หากละมือของเราไปโดนทั้งสองก้อน ก็ให้จับขึ้นไปทั้งสองก้อนนะคะ และวิธีการเล่นก็คือโยนขึ้นไป แล้วก็เก็บไปเพียงหนึ่งก้อน อีกสองก้อนก็ยังเหลือไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็คือการเก็บเผือกเลย หากก้อนที่เราโยนไปโดนเผือกก็คือต้องจับเผือกมาด้วยนะคะ
โอ้ เออใกล้ชนะแล้ว โดยที่เราจะเล่นต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ส่วนผู้ที่ได้ไข่มาก หรือถ้ามีเพื่อนตั้งกฎว่าใครได้ขายใคร คนนั้นก็ได้เป็นคนเล่นก่อน โดยไม่ต้องควักก็ได้ค่ะ
เออ มันจะมีอยู่ค่ะ ถ้า แบบว่าอยากรู้อย่างอื่นอีกค่ะ ก็เข้าไป search หาในเน็ตได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายขวักงาช้างค่ะ แล้วก็เอาไข่ของพวกเราออกมา
และนำไข่ออกมาแล้วนับว่าใครได้มากที่สุดค่ะ
ได้น้อยที่สุด ได้สี่ค่ะ
บางคนก็จะได้ขายสอง บางคนก็ได้ขายสี่ค่ะ
ค่ะ
และหว่านลงไปแล้วนับเอาแต่ไข่ของตนเองนะคะ
ตกลง
แล้วเราก็จะมาขวักใหม่ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้หรือยังว่าใครชนะ
รู้แล้วค่ะคุณมดเป็นคนชนะค่ะ
รู้แล้วค่ะ
อ๋อ คนมดเป็นคนชนะ
ใครได้ไข่เยอะกว่ากัน
และมีการเล่นเก็บไข่เก็บเผือกอีกแบบหลายๆอย่างนะคะ มีแม่อิ่ม แล้วก็แม่ตำรวจแม่ทหารค่ะ